เขาเห็นบสจัจ้าสบายดีทุกท่านวันนี้ขับประ้าพ้าทุกท่านออกมาเขตหนอกไม่นิ่งเนาะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นการลงชีวิตแบบเรียบง่ายของสหายเปก็นดังาเป็นหาาคำลังใสนเงือสิสเบ็ด อันนี้มันเจาภาพจะาข้องบานจะาข้องเหือนเพ็่เนเจ้จที่เหือน <laughs> <c oughs> นี่ปลายอย่างไรเนี่ยเซลจะเนี่ยนี่นปลาหนิ้ปลาในปล<ะ>าปากปลากินหญ้าปลาสวาย หลายป่าน,นี่ได้มันสวบละโอ้โบทิดเรียงกับพอได้กินนะเนาะอันนี้มันเรียงแบบปลอยธรรมศาสติเลยมันป่ะปลอยสลอเสร็จแล้วกินเมืยงหมอเมีืยงใหม่อืมมันกินแสบดีมานั่งยืนสิ่บสบายใจเลยสิบเป็ดหงีบเงียบบัง,บงเถื่อเนอะาะบังสวงหนึ่งของ ชีวิตคนทฮาก็อยากอยู่บอนนั้นเงียบเงียบหน่อยนึงหลังจากนั้นกลับไปอยู่บอนมองเงียบเติมพุ่นมันบ่อนมาไกลายมันคือบอแเห็บเนาะ ไลยได้ตามมึงลม,นนะมพัดมาเย็นดีขนาด บ้านผน,นอยุผีได้พี่ออกจากตัวเมืองแล้วขอนุวิงจันทร์มาเศร้าสี่กิโลเมตรมาทางถนนสิบสามไต่เนี่ยเขามาทางเขตเศรษฐกิจลวงหน้าทอ้องยุคนีก้ก็เป็นดินหนาแล้วเนาะแต่ว่ามีเจ้าคลองบ่นอ่ะเด้อ นี่ตัวเดียวเห็นนี่กระแมนอยู่ในโครงการของอันเศรษฐกิจดงหน้าทองเนาะ น,นั้นที่ทานเห็นอยู่พูดแมนซีขาวๆนะแมนบอนซูสานนักขบเดือนหน้าเนาะที่ว่าเพิ่นได้ง่ายเอาเกี่ยวกับกระดูกของเรานักขบมาไว้อยู่สถานที่แห่งนี้ สบ้ายอยู่ทางนางสันค้ากินปลาเพม่อนว่ามีเงินก็นอยู่ได้ <c oughs> ขอเพียงแต่มีเขออาจะได้กระสอบเพียงแนวกินบัวยากจับคันเวดมากเลยกระสิบกินกับปาลาก็แล้วไปอีกคัก <c oughs> มูกองมากก็ได้กินกนี่ไก่ก็มีนะ่ะเป็นมาโซโ่ละไก่ก้นคู้น พวกพวกพักธรรมศาสตร์เนาะอวสินไข่มาคุง้งใบเป่งนัวยังเละสมบพีสบายเดีด้วยสินะอย่างเนี่ย <Yeah. S 1> hey. เนาะเฮียหยิบลอยเนาะปลาเค้งได้เห็นบ <Yeah. S 1> ปล่าปลาเค้งปลาเค้งปีงกิน,นมันดีเลยแสบเลย คลิปนี้ขอเอาการทำมาหากินอยู่อย่างเหลียบง่ายแบบเบาเม้ามให้เอฟีทุกทานในเบิ่งเนาะเพื่อเป็นการเปลี Daisy ่ยนบรรยากาศเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนี่แดละเพื่นว่าในะนามีปลาในหน้ามีเข่า ข่ตยเจ้าเฮาและสหายนี่หมักม่วงก็มีเนาะต้อนน้อยๆแต่ว่ามีใจเนาะเป็นหมากไล้นี่มีการปูบักทั่ว หอมหาเสลยเนาะความสุขแบบเรียบง่ายพ่จำเป็นต้องวิงเต็นด้วยว่าดินร่วนกันร้ายเนาะถาว่ามีความสุขในการใส่ชีวิตอย่างพอเพียงก็มีความสุขหล้เช่นกันเนาะทุกทา่าน เมืองนี้ขเขาจะปลูกเขาได้เนาะลำหน้านะนี่นะเริ่มที่ตะกอนกับ้แลหมูกรองกับอยู่น้ำกันคนละไขก่กันหแหละแต่ว่าตอนนี้เพื่อนได้ง่ายออกจากในเขตตัวเมืองมาอยู่เขตขนอกน,อกนอก่าคนาสบายใจที่าสัน เบื้องตัวจริงกับแมนแทะเนะาะพิทยอยู่มันก,นกระโบนี่ไก่ปานไดเนาะเศร้าไปกว่ากิโลเมตรมนาหอนี้ค่ะโลดพิเดียวขีดโปรติดผ่านสถานีรถไฟผ่านครัวรถไฟดาวจีนมาแล้วนี่แมนมาบวบเนาะ เก่งเก่หงหอ้ครับแท้ผู้พักอีตูเนาะสำหรับปีพักอเอาเดือนนาเขาหนา ตอนกลางคืนเปิดไฟแมงไหม้ไปต่อมันกระโต๊ะหรือฮะปลามักระกินกระทะมาสาแทนแล้วแทนย่างต่อไปแทนย่างต่อไปตีไก่ห้าคะแนนอ๋ออันนี้คือความอุดมสมบูรณ์อาอเดี๋ยวคือฮาวบอกรับโตัวเดี๋มาเดี๋ยวกินปลาไก่ จะกินพักแต่นี่ซื้อกันเอาเอาซัมมี่เห็นแล้วหัวบบมังคัวถ้าวัวละผ้าเลยแต่แม่ยื้อว่าซื้อยื้อตลาดก็ได้เสียพันต่ว่าอันนี้มันของเอาเนี่ยอยากไปกินหมดดิเาดขาบอกไอ้ไข่ตู้เย็นเนี่ยไปเด็ดเอาแน่นขักขักบอเบียงน,นี่นเขาเบียงเองเองอย่ในั้นไก่ลาดไก่รเบียงเองแต่แท้ดีนะ โอเคไหมตัวใหญ่น้ออีเกนสามโลยเมืย์กินปลาแล้วตอนนี้เซียวขาไก่กินขอบแล้วว่าบวกินอีตัวมันผัดเป็ดตอนหมือหอมแต่แท้เลยเนาะ <c oughs> เอาไมาดูทุกลาไม่กินน้ำกันเนอะ เนาะโอเคบรรยากาศก็ดีหลายคลิปนีโบซิเลียตต้องขีดเนาะเพื่อให้เบิ่งว่าบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์หลายจะกินไก,ก่กับเขาโลกจะกินปลากลับด่งน้ำกินกบกับเขาหู <laughs> กินกบเขาหูมัน <laughs> ก็เป็นบางบอลเนานะมันก็บ,บอลเลยเสมอว่าทุกบอลขึ้นอยู่กับภูมันภูมันก็นได้กินพวกขี้ขานก็พอได้กินประมาณนั้น <laughs> อันนี้เมนูมนยังนอนี่เนาะน,นั้นเกล็บปีกไก่ทอากระแดกเกล็บเครื่องให้มันเข่ากันเคื่อ้มันเข่าเนือ้อเขานังนี่แหละเวลาค้างค่ะใส่เปอ่ออนโอ้นพาสนใจแกงกะเพียเย็นๆเข่ากันโจไกตนะ่ตัวนึงประมาณสามโลอันเครื่องปุงนี่ยังไงเ,เื่องเจลงนี่มี กะทิปทักปัดเค็มแบกงัววัวที่ขอกินไข่แอนสุดซาบาน่าแหละกินธรรมดาตอนหน้าบะมี่กะหลอกก็ดีนี่หรอกอเลิกลกะก็ดีนะเลิกกด็ดีละ <c oughs> เฮ้ยทำมีดสั้นหน่อนะซื้อแต่มนุนี้มันเมนูเ้ามเมนตีเนาะตัวนี้แหละมีแต่ค้างไฟวันนี้มัน,มน,น,นมขึ้น,น,นก็ไฟได้ทานนองก่อแก้วเลยเมนแจ้วแบบไอแจ้วนี่แจ้วนี่มัน,น,นปัดเค็มแบกง้อ คุณยอดอันต้นตำรับมันไหนมันหนีคือนี้นี่นี่นี่เสียดแจวนแน่อันนี้เนี่ยเสียดแจวนี่แหละเจ้าทับเช่นบ่กักวุดไหนผมกลมกลมแลยไม่ไหนโอ้อยากให้ทุกท่านมากินน้ำเล่น้อกไอซีทุกค่านมาเด้อเขากินปลากันชื่อว่าอิ่มน้ำสำราญแมันนอตมันนี่เชียวเพิ่นสีให กินไกแน่แไหนธรรมสิกมาอีกแล้วนะน,นี่นะสิมาซัพพอร์ตอีกตัวหนึ่งแล้วนี่เกืบสี่บอละตัวเดียวพอละเป็นไงกินไก,ลกล่ก่อนจะให้เมื่อให้กลับสนันตัวว่าบานเห่าหนะเนาะหมูกองฮักแพงเลยฟ้าก็กินแต่นี้เนาะไหนสนับสนุนนี่ผู้สนับสนุนนี่ <c oughs> โอ้ยไปไปไงก่อน เนี่ยามูดงสมบูนี่เลยมา้นี่เออุดมสมบูรณ์เลยนี่ใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่ใหญ่ก่อนใ่กอนจะมาหาใหญ่ก่อนจะมาหารอ้ตายและอุดมสมบูรณ์ลอฮาเปนฮึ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 ฮ ท,ทานอยู่ไซที่มาเยี่ยมยามยังมากินแบบบ้านๆโดยที่บคุคขึถึงอาหารดูลากอะบอกกาวไหลเด้อเขามีน้องปลาเป็นน้องโมโดอกว่ามีน้องปลาเขามีไก่มีเป็ดมีผักที่ว่าเป็นธรรมชาติาโดยที่เราจะเป็นต่อออกตลาดเท่ากับได้กินเนาะได้กินแบบทุกซดแต่ยินดีตอนหาบ ขอขอบใจลาานในการทบส้มของทานสำหรับกลิบนี้สบายดี